ข่าวต่อไปเลยค่ะสำหรับหนุ่มบอยปกรณ์
ใช่ ตอนนี้เขาเปิดธุรกิจอยู่ที่สยามพารากอน
Partyland
ตอนนี้เป็นเถ้าแก่เถ้าแก่หนวดบอย
คุณผู้ชมบางทีเนี่ยไปนะยังเห็นเลยคนต่อแถวเป็นพืชออกมาจากร้านเลยนะคะ
เออ แต่ว่าก็ถูกติงๆมาเหมือนกันว่าบอกว่าของราคาแพง
คุณก็จัดพารากอนมะ
เออ
แหมไม่ใช่อยู่
ชิ้นละยี่สิบบาท แล้วจะมาวางพารากอน
เอ อตลาดน้องตลาดนัดอันนี้มันพารากอน
นี่ทำธุรกิจนะครับ ไม่ได้เปิดเอาติด
ถูกค่ะมันก็ต้องได้
อืม
ค่าอะไรนิดนึงค่าตรงค่าที่
เออแล้วก็น้องวันหมวย น้องวันใหม่อีก นี่ตอนนี้ถ่ายปกขึ้นนิตยสารแล้ว น้องเริ่มชินกับงานในวงการหรือยัง
ครับตอนนี้วันใหม่เขาก็มีเวลามีงานหนังสือติดต่อเข้ามาส่วนใหญ่ผมจะให้ไปถ่ายเพราะว่าเออเราก็เก็บไว้ให้เขาดูตอนโตได้อะเราก็อยากดูด้วยเนาะแบบว่าเก็บไว้เป็น pocket เรียกว่าอะไร pocket book เออที่แบบเก็บไว้เป็นผลงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยดูดูน้องไหมก็ ถ้าผมว่างผมไปครับเพราะว่าผมจะคอยเป็นคอยเชียร์เวลาเขาถ่ายด้วยถ้าผมไม่ว่างก็แม่ไปถามว่าน้องเริ่มชินไหมก็เขาเริ่มชินกับการทำงานบ้างแล้วนะครับเขาก็เริ่มแบบว่าชินกับการที่จะเจอกล้องเจอคนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ช่วงนี้เหมือนรับงานทุกวันเลยพี่บอย
อ่าก็ช่วงนี้ก็มีมีอีเวนต์บ้างเรื่อยๆพอดีว่าตอนนี้บทของเรื่องหงยังมาไม่หมดก็ยังได้ได้หยุดถ่ายนิดหน่อย
รอนางเอกอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ความจริงก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าบทยังไม่มาด้วยครับตอนนี้มันมี ฉากที่แบบต้องมีของผมคนเดียวอะไรก็มีแต่ว่ายังยังไม่ได้ถ่าย
อืมก็เลยว่า
ทำงานหนักขนาดนี้เก็บเงินไว้ทำธุรกิจหรือไปโปะธุรกิจหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็ก็มีนะครับก็มีคิดก็อย่าง partyland ก็เล็งขยายสาขาก็ก็ ก็คงเก็บเงินไว้ตรงนั้นด้วย
หลายๆเสียงอาจจะแบบนี้ว่าก็ไอศครีมราคาค่อนข้างสูงนิดนึงอันนี้พี่บอยจะปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับกลยุทธ์ยังไง
นะฮะ เอ่อตอนแรกๆเนี่ยคือเอ่ออาจจะมีคนพูดบ้างนะฮะเพราะว่าคนเนี่ยกดเยอะมากเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น self-service กดเองนะครับคนก็ยังกะกันไม่ถูกอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเรื่องราคาแล้วเพราะว่าคนเริ่มกะกันถูกแล้วว่าแค่ไหนอิ่มอะไรอย่างเงี้ยผมว่าราคาก็ค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อ
อื
เนี่ยคุณผู้ชมจริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยอินสตาแกรมมันมีมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันคนเมืองอย่างเรามากนะคะ
ม ครับ
คือเอะอะว่างก่อนนอนก็ต้องอินสตาแกรม